สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ คลิปนี้อยู่ที่หน้าแฟนเพจนะครับ Facebook ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นแฟนเพจของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ โดยมีข่าวประชาสัมพันธ์ออกมานะครับว่ารฟทนะครับ หรือว่ารถไฟไทยนะครับ ประกาศงดเดินขบวนรถท่องเที่ยวนะครับ และขบวนรถเชิงพาณิชย์ เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ โดยสามารถคืนเงินตั๋วโดยสารเต็มราคาได้นะครับผมมาดูรายละเอียดเนื้อหาข่าวประชาสัมพันธ์กันนะครับ โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ประกาศงดเดินขบวนรถท่องเที่ยวนะครับ จำนวน สิบสอง ขบวน ตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และขบวนรถเชิงพาณิชย์จำนวน สามสิบ ขบวน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือเดือนหน้า ผู้โดยสารสามารถนำตั๋วโดยสารมาติดต่อขอรับเงินคืนได้เต็มราคา เป็นกรณีพิเศษนะครับ ทุกสถานีทั่วประเทศทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของสบคเพื่อหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ในส่วนของเนื้อหาอื่นๆนะครับ ตัวนี้มันตัวเล็กมาก เดี๋ยวผมจะขยายใหญ่ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาข่าวที่ขยายมาแล้วนะครับผม ในส่วนของนายนิรุตมณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าตามนโยบายสบคนะครับ ที่ต้องการให้หลีกเลี่ยงการเดินทาง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ การรถไฟจึงได้ประกาศงดเดินขบวนรถท่องเที่ยวที่ให้บริการเป็นประจำทุกวัน เสาร์อาทิตย์จำนวน สิบสอง ขบวน และขบวนรถเชิงพาณิชย์จำนวน สามสิบ ขบวนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วย ขบวนรถท่องเที่ยวที่งดเดินนะครับ สิบสอง ขบวน ก็คือ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวกรุงเทพภูตาหลวงกรุงเทพนะครับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวกรุงเทพน้ำตกกรุงเทพ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวกรุงเทพสวนสนปฏิพัฒน์กรุงเทพ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวกาญจนบุรีน้ำตกกาญจนบุรีนะครับ กรุงเทพโคกสลุงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรุงเทพ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวกรุงเทพโคกสลุงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรุงเทพนะครับ นี่ก็คือเที่ยวที่สองส่วนขบวนรถเชิงพาณิชย์ที่งดเดินในเส้นทางสายเหนือ สายอีสานและสายใต้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดทั้งสิ้น สามสิบ ขบวน โดยสายเหนือจะมี แปด ขบวนนะครับ ก็คือขบวนรถด่วนพิเศษที่ เก้าทับสิบ ก็คือกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ ขบวนรถด่วนกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ ขบวนรถด่วนกรุงเทพเด่นชัยกรุงเทพนะครับ ขบวนรถเร็วกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพนะครับผม มาดูสายอีสานกันบ้าง สิบสอง ขบวน ก็จะมีขบวนรถด่วนพิเศษนะครับ กรุงเทพอุบลราชธานี กรุงเทพ ขบวนรถด่วนพิเศษ กรุงเทพหนองคายกรุงเทพนะครับ แล้วก็ขบวนรถด่วนกรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพ ขบวนรถด่วนกรุงเทพหนองคายกรุงเทพ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามเก้าทับหนึ่งสี่ศูนย์ กรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพนะครับ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสี่ห้าทับหนึ่งสี่หก กรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพ ในส่วนของสายใต้ สิบ ขบวนได้แก่ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบเอ็ดทับสามสิบสอง ทักษิณารัตน์นะครับ กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพ ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ สามสิบเก้าทับสี่สิบ กรุงเทพสุราษฎร์กรุงเทพ ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ สี่สิบสามทับสี่สิบสี่ กรุงเทพสุราษฎร์กรุงเทพนะครับ ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสามทับแปดสิบสี่ กรุงเทพตรังกรุงเทพ ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดห้าทับหนึ่งเจ็ดหก ชุมทางหาดใหญ่ สุไหงโกลก ชุมทางหาดใหญ่นะครับ โดยทั้งนี้ผู้โดยสารนะครับ สามารถนำตั๋วโดยสารมาติดต่อขอรับเงินคืนได้เต็มราคานะครับ เป็นกรณีพิเศษทุกสถานีทั่วประเทศ นอกจากนี้การรถไฟมีการดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ขั้นสูงสุดเพื่อป้องกันและดูแลความปลอดภัย พร้อมอำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่ผู้โดยสาร ทั้งในขบวนรถโดยสาร สถานีรถไฟทั่วประเทศ ตามนโยบายกระทรวงคมนาคมและกรมการขนส่งทางรางนะครับ ดังนี้ หนึ่ง ประกาศใช้มาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสูงสุดทั่วประเทศ เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยแก่ผู้โดยสาร โดยมีการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ และบริการเจลแอลกอฮอล์แก่ผู้โดยสาร สอง ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการป้องกันตนเองผ่านช่องทางต่างๆนะครับ โดยเน้นย้ำให้มีการทำความสะอาดสถานีรถไฟ ขบวนรถโดยสาร และสถานที่จำหน่ายตั๋วโดยสาร ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อและแอลกอฮอล์สม่ำเสมออย่างน้อยทุกๆ สอง ชั่วโมงนะครับ และฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อขบวนรถโดยสาร ทั้งต้นทางและปลายทางทุกครั้ง สาม เพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดมากขึ้นนะครับผม สี่ ขอความร่วมมือผู้โดยสารทุกคนนะครับ ให้ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทาง และลงทะเบียน สแกน คิว อาร์ Code Check In Check Out ที่แอปพลิเคชันไทยชนะทุกครั้งด้วยนะครับ และหากพบเห็นผู้โดยสารที่มีอาการไอ เจ็บคอ มีไข้ น้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ ทั้งบริเวณสถานีรถไฟและบนขบวนรถนะครับ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำสถานีขบวนรถ หรือศูนย์ปลอดภัยของการรถไฟ โทรศัพท์ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า แปด และศูนย์บริการลูกค้าโทรสายด่วน หนึ่งหกเก้าศูนย์ ได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ที่หยุดขบวนรถเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ใครงดเดินทางได้ก็ขอให้งดด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง วันนี้ taokaeYAI ลาไปก่อน สวัสดีครับ